จัดการพี่พาวนี้
ไปดิดำคำล่า
ครับผม
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อน
ไปก่อนแล้วเดี๋ยวตามไป เออใครนะครับผม
ใครวะน่ะ
ใครนะ
ไม่ใครรู้ไปก่อนเลยดิขึ้นไปก่อน
ใครวะเนี่ยโอ้ยเอ้ยมาเอ้ยมาก่อนอะไรโอ้โหเข้า
ไม่ใช่พี่พาวตอนนี้ผมยังงงเขาบอกอุโมงค์ไหนเนี่ย
ข้างบนนั่นไง
ใครอะ
ที่เราวิ่งไปใช่ไหม
ที่วิ่งไปเนี่ย
ใครวะเนี่ย
FIB ข้างบน
โอเคโอเคเข้าใจแล้วผม
ไอ้พาวใช่แมรี่ไหม
ไม่ใช่
ใครวะ
ใช่ใช่ไหม
ใครวะ
แม่
คุมะ
ไม่ใช่คุมะ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
อันนี้กูทำให้ดูอ่ะ
เขา
อันเนี้ยไม่ใช่แมรี่ ไม่แล้วใครไปจอดรถตรงนั้นน่ะ
โต๊ะลูกค้า
หมูปิ้ง
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครวะ
ไม่บอกด้วยไอ้เหี้ย
ขอดูหน้าหน่อย
ต้องต่อให้หน้ากากรู้แล้วมา
อากาศก็ไม่รู้คือเก่า
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ขึ้นด้วย
อันนี้ใคร
ใครวะ
ใครอ่ะ
พี่ด้าสวัสดีพี่
เฮ้ยสวัสดีซอนน้องเลิฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซอนสวัสดี
พี่ซอ
สวัสดีครับพี่หญิงโตสวัสดีครับ
อันนี้ไอ้
อันนี้รออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ชาย
ลาล่า
สวัสดีครับผมซอ
สวัสดีครับโอ้โหเป็นไงไม่เจอนาน
ไอ้มั่งเหรอมั่ง
นี่เนี่ย
อันนี้ซีนใช่ไหม
อยู่ร้านเสื้อผ้าเหรอ
ครับครับสวัสดีครับ
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่รับ
แต่ผมก็สงสารในคนนี้ใครเนี่ยกอดทุกคนเลย
พี่ดำคนนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่มีใครรู้ตัวนี้
เฮ้ยใครอ่ะ
ใครวะ
ไอ้ที่ต่อยมากอดป้าผมไงเนี่ย
ใครวะ
ใครอ่ะ
กอดผมด้วยกอดผมด้วย
เขามากอด
คนนี้เหรอ
แต่ไม่ได้กอดที่ตัวนะพี่เขากอดเขา
เขาชื่อตุ่มเขาชื่อตุ่ม
อ๋อเจ๊ตุ่ม
ไม่นี่มึงรออะไรกันเนี่ย
เจ๊ตุ่มสวัสดีครับเจ๊
ผมไปก่อนนะ
ไม่เจอนานมากเลยเจ๊ตุ่มสบายดีไหม
สบายดี
สบายดีไหมเจ๊
สบายดีเจ๊ตุ่มสวัสดีครับเจ๊ตุ่ม
เฮ้ยเจ๊ตุ่มเขาไม่ตอบว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ครับพี่สิงห์
โอ้โหกูน้องพี่สิงห์
อ้าวนึกว่าพี่สิงห์โทษทีค่ะ
อันนี้เมวี่เหรอ
ปัญหาเลยปัญหาคือตอนนี้แว่นคือแว่นกูหลุดแล้วกูเช่า
กูมองหน้ากูก็รู้แล้วเอ้ยอย่าต่อยอย่าต่อยตุยตุยแตกแตก
ไหนก็ไม่แน่
ไม่มีใครบอกกู
ใครวิ่งไปอ่ะ
เหี้ย
คนเหรอ
อย่าต่อย
เอาเหรอไม่รู้อ่ะไหน
กูรู้มึงไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวเขาคงออกมาตามละมั้ง
อันนี้ใครเนี่ยโทษที
พี่รัฐ
ต้องรู้จักเราแหละเพราะเขากอดแก๊งเราทุกคนเลย
ไม่รู้ใครอ่ะ
เอ้ยกูจะตายอีสัส
ใช่แล้วมั้ง
เนี่ยโลมาเนี่ย
หายยัง
หายแล้วครับ
โอเค
แบบมีคนแบบคิดถึงส่วนตัวเลยเนี่ยผมพามาเลยนะครับเนี่ย ใช่ใช่
อันนี้ใครเนี่ย ใครอะ ใครอะ เอาไม่พูดเอาไม่พูดใครใครถามว่าใคร ใคร ฮัลโหล
แต่
ยาวไปจังอะ
ไม่แต่คนนี้ใคร
เมวี่ไงเมวี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องพี่เมิร์ฟอะ
เหมือนนอนอเลยอะ
เพื่อนเอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมไปนอนเตียงก่อนนะเดี๋ยวมา
ใครอ่ะ
เหมือนนอนอเลยอะ
พี่คือใครอ่ะคะ ฮัลโหล
เออนั่นไม่ใครอ่ะ
ไม่รู้
ได้เข้า
พี่สาว
เหมือนเดิมใช่ปะ
เหมือนเดิม
อันนี้เมวี่เหรอเนี่ย
ใช่อันเนี้ยเมวี่แต่อันเนี้ยใคร มูวี่หรือเปล่า
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วหลังเข้าชัวร์
ว่ามากะลอง
มะละกองเหรอ พูดดิ
ชัวร์
เฮ้ยช่วยกูด้วย
พูดดิ
คืออะไรอ่ะ
เอาบัตรประชาชนมาดูดิ
เหมือนเดิมเมิร์ฟเหมือน
ไม่ให้ดูหวดคาแลนแล้วนะ
เมิร์ฟคือเดี๋ยว นั่นพี่หนู ยังไม่ตายเหรอ
เร็ว
คุณใครเนี่ย
มะละกองถูกไหม มิเดลเหรอ ใช่ไหม พูด โอ้โห คุณสาวที่ไหน เออ โอเคโอเค เจ๊ตุ่มได้เจ๊ตุ่ม เฮ้ย สวัสดีเจ๊ตุ่มยังทุกคน อันนี้ญาติกู
สวัสดีครับคุณ
นี่เจ๊ตุ่ม
พี่
เมื่อก่อนขายโอ่งเออแม่ตั้งชื่อตุ่มไว้ให้
ทำไมเงียบๆครับ
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดส่วนมากเขาใช้ท่าทางเป็นการแสดง
อ๋อ
ไม่พี่ผมกลัวพี่
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
ไอ้มั่ง
ครับ
ช่วยกูด้วยดิน้อง
เอาตัวเองผมเอาตัวเองรอดเลยพี่ ใครอยากกอดผมหน่อยได้ไหมอ่ะ
น่ะเออ
ว่าแม่งต้อง แล้วชชนผมไปไหนวะเนี่ย พี่ชชนผมไปไหนวะ
อยู่โรงพยาบาล
โอ้ใคร
พี่สอน
ว่า
ช่วยผม
เฮ้ยไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรยังไง
ใครเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
ใครครับเนี่ย
จริงจังครับผม
จริงจังเกมมิ่งเหรอครับ
เอาครับ
พกห่อหมกมากินด้วยเหรอคะ
อร่อยนะครับผม
ห่อหมกเหรอครับ
คนที่ชอบ
แล้วไปยืนฝั่งนู้นดีกว่าป่ะไปยืนฝั่งนู้นดีกว่า
เสียงไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยแต่ละคน
อ๋อใช่คนนั้นมาครับข้างหลังอะ
เออรู้แล้วปิ้ง มึงนะ
ก็คิดถึงป้าปิ้งเพิ่งมา
ร้องคิดถึง
ปิ้งเพิ่งบินมา
อืม
เออ นี่เขาไม่อยู่กันเหรอครับผมหรือไงเนี่ย
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
สวัสดีครับผม
คุณแม่
คุณแม่เสย
มามิ
ไปขึ้นกันไปก่อนเลย
ไม่มีใครจำได้เลยอะเกลเป็นแบบนี้ไม่มีใครสงสัยเกลเลยเฮ้ยพวกนั้นไปไหนหมดละ
เฮ้ยโอ้ไม่ได้
ไม่ได้ เจ๊ตุ่มมีข้าวไหม เจ๊ตุ่มหรือเจ๊โอ่งวะ เจ๊ตุ่มมีข้าวไหม2214 214เจ๊ โอเคไม่มีโอเคโอเค
คอเป็นไรคอหอยพอกเหรอ
ใช่คอหอยพอก
เขาไม่พูด
เขาไม่ค่อยพูดเขาไม่ค่อยพูด
อ๋อ โอเค
ใช่ใช่ใช่ นี่เป็นไงเจ๊ขี้เมาด้วย ไอ้สองไปซื้อหน้ากากมาเหรอ
ใช่พี่ราคาเท่ากัน
โอ้
ไอ้ชายมันอยู่ไหน
แพงดิ
มาดิอยู่ที่
หนูใส่หน้ากากนี้เนี่ยปกติก็ไม่ค่อยจะได้ใส่
ตรงที่ส่งเควสอะที่เราเคยยืนกัน
นี่
เจอพี่เสียเดี๋ยว
คุณนี่ผมปะ ตอบผมจะคำก็ได้ คุณพอที่จะตอบผมได้ปะ ทำไมอ่ะ คือเรื่องของเรามันจบแล้วจริงๆใช่ปะคุณ มันจะจบแค่ตรงนี้จริงๆเหรอ
ค่ะ
ไอ้เหี้ย
มันจะจบลงจริงแล้วใช่ไหมอ่ะ โอเค คือมันจบแล้วจริงๆใช่ปะ
ไอ้แสงขอตังค์หน่อยเพื่อน
เรื่องของเราคือมันมาสุดท้ายได้แค่นี้จริงๆเหรอ
กูเพิ่งไปซื้อหน้ากากมา
กูไม่มีตังค์สักบาทเนี่ยเนาะ
อาเจกนี่
ซื้อหน้ากากมา
197 197
เรื่องของเรามันจบแค่นี้จริงใช่ไหม
เพลงมีโทรศัพท์ยัง
คือไม่ต้องมากอดถ้าหมดใจก็ไม่ต้องมากอด
โทรศัพท์ให้เพลงเครื่องนึงมามึงจ่ายมา500เลยเดี๋ยวกูโทรศัพท์ให้
500ใช่ไหมมึงให้โทรศัพท์ก่อนเพลงก่อนเลย
ผมไม่อยากคำขอโทษไม่
มึงก็ให้เพลงมา
ถ้ามันคือจบแล้วคือจบเว้ยคุณไม่ต้องพยายามเลย อย่าฝืนเลยครับอย่าฝืน เอาเป็นว่าเราจบกันแค่นี้ดีกว่า คุณโอเคไหม ไม่ คุณอย่ามาง้อผมดีกว่า เพราะทุกอย่างมันจบลงแล้วล่ะ ไม่อะคุณผม
มึงก็รับรัก
เราว่าเราจบกันแค่นี้ดีกว่า
เออมึงรับรักเขาก่อน
เฮ้ยไม่เพื่อนมัน
ทำไม
ฝืนมานานแล้ว
ฝืนมานานแล้วเหรอ
เรื่องนี้
ลองให้โอกาสเขาอีกครั้งนึงดิ
ไม่ว่ะเฮียกูมาสุดทางแล้วจริงๆเพื่อน
ไม่
ใครวะ
คนเรามันผิดพลาดกันได้
ใครวะ
ไอทิน อย่าเขาง้อไอทินอยู่
เขาคือใครวะ
โอเค
โอเคจบ
เขาคือใครวะ
จบเลยอันนี้คือจบเลย
เจ๊ต้มครับพี่ ในคดีอะที่ตายเตนโฟอะ
โอ้โหหมีเฮียเมื่อกี้กูไปเห็นในผับเฮียตัวละ5,000นะสัสน้ำตาเทพไหล
น้ำลายแทบไหล ไม่ใช่มึงก็บอกรักเขาดิ
ใครวะคุณมาก่อนผมอันนี้ไม่ได้
มึงหาคนชื่อหมิวสุดเตี่ยวดิ
ทำไมวะ
เอาดิ
กูต้องการ10,000จากเขา
ทำไมวะ
ซึ่งเขาจำกูได้แน่
เดี๋ยวกูโพสต์ก่อนเดี๋ยวกูโพสต์หาเขาก่อน มิว
ที่ส่ง quest ที่หมายถึงที่
มิวสุดเตี๋ยวใช่ไหม
โอเคงั้นมึงขึ้นมาน้องเมย์เดี๋ยว ไปหากับเรา
นี่ใครอ่ะคนเนี้ย เนี่ย
ฮะมึงก็คุยดิ
ดินดูบุรี
ไม่คุยจะรู้ไหม
พี่
มอไซค์กูอยู่ไหนอะ
พี่ดิ๊กเอาโทรศัพท์มาเครื่องนึง
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์หมดตัวกูแล้วอ่ะ
อ้าว
วันนั้นกูให้หมดแล้วให้ไอ้มั่ง ให้ใครมั่งโอ้เยอะ
ไอ้เหี้ยมากแม่งตังค์ในบัญชีมันเยอะ
คือกอดพี่
ใครวะเนี่ย
ดูเนี่ยคนเนี้ย
ไอ้งั้นพี่ไปทำภารกิจเอาโทรศัพท์มาหน่อย
ไปดิ
เราไปทำภารกิจดีกว่า
มึงหารถทำงานไหมกูเนี่ยกูจะลงมือแล้วเนี่ย
ไปดิพี่ดิ
ไปดิ
ต้องเอารถ
แต่งตัวสลอจ้ะ
ต้องเอารถเต่าไปเอารถเต่าไป
เออมันต้องเอารถมัน
ชายมีรถเต่าอ่ะ
มีเฮียกูไม่ได้พาวไม่มีตังค์
ไม่ต้องพาวไปอยู่
ไม่ก็คือรถมอเตอร์ไซค์กูอยู่ไหน
ไอซีเราขับไปเมื่อกี้
อันนี้ใคร
เฮียรถตัวเก่งกูเลยนะไอสัตว์กูบิดมาไม่รู้จะกี่นักต่อนักละ
ไฮเปอร์
นี่มาแล้วมาแล้ว เฮีย
มาแล้วมาแล้ว
ใครอะ
รับใครมาวะน่ะ
ไม่ใครวะเนี่ย ไม่ใครอะ ใครอะมากอดกูอะ
เฮ้ยพี่ก็บอกรักเขาหน่อยสิ
ใครอะ
ก็บอกไปสิน่ารักจังอู่ น่ารักชะมดเลยอู่
พี่งงอะ
ว่าซอน
ฮะพี่ซอนอยู่ในรถเมื่อกี้ไม่ใช่
ใครอะ
คุกเข่าแล้วพี่รับรักเขาเถอะรับรักเถอะ รับรักเขา รับรักเขาพี่
ไงให้กูใจเกเรนะไอ้สัตว์กูใส่สุดนะไอ้สัตว์
ไอ้ชาย
ใครคือใครสวัสดีครับคุณคือใครอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยพี่จัดการกระทืบดิ
อุ้ยหนูหิว
กระทืบผู้หญิง
ผมไม่ได้กระทืบครับผมถามว่าสวัสดีครับคุณชื่ออะไร
ใช่ใช่ หมายถึง
ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยไอ้มั่ง
มาละไอ้ชายมาละ
เฮ้ยสั่งข้าวดิ
ไอ้มั่ง
เขากินข้าวด้วยซอนรู้ป่ะคนนี้คือใครอ่ะ
เจ๊ตุ่มเจ๊ตุ่มคนนี้คือเจ๊ตุ่มญาติผมเอง
เอาเหรอ
ใช่ใช่
คือเขามากอดผมด้วยอ่ะ
คือเมื่อก่อนนะบ้านเขาขายโอ่งใช่
เอาเหรอ
ใช่เขาเลยได้ชื่อตุ่มมา
พี่ซอน
เจ๊ตุ่มเจ๊ตุ่ม
เจ๊ตุ่ม
ใช่เจ๊ตุ่ม
แล้วมีตุ่มอื่นป่ะให้ผมแบบมีสักสองตุ่ม
เขาตั้งอะไรไม่ฟาร์มอ่ะ
197พี่
ไม่ฟาร์ม
ไม่พูดอ่ะ
หมดตูดแล้วตอนนี้หมดตูดแล้วพูดจริง
มึงฟาร์มดิกูไปเกมปูนมากูยังมีตังค์เลย
เออมึงไปจกปูนดิ
ไปจกปูนมากูเกมกูยังมีตังค์ใช้อยู่เลยตอนเนี้ย
พี่ผมยังไม่ได้จ่ายบิลค่าปูนเลย
กูจ่ายไปแล้วด้วย
กูไปแล้ว
197ขอ500แดกข้าว
ไม่ให้
ดีไฟฟ้ามันจะตายแล้วเนี่ย
สั่งข้าวดิข้าวไหน500มึง
400ข้าวแล้ว400ข้าวซอย
อยากรู้พี่ดิกใจเกเรไหม
ทำไมข้าวซอยกูเห็นเป็นเส้นหมี่วะ
เออกูงงเหมือนกัน
ให้
ไอ้มั่งสั่งข้าวมาดิ
ขอบาร์นึง
ข้าว
ให้ขอบาร์นึง
ทำไมไม่ไปซื้อ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเลย
เจ๊
มึงดูไอ้ชาย
เจ๊มาโกงมาก่อนอะไรเนี่ยเจ๊พูดก็ไม่พูดกับผม
โอ้ยดิกี้แม่งรวยวะมีตังค์ซื้อนี่ด้วย
นี่ถ้าเจ๊จะให้แบบ
เขาคือใคร
อันนี้ผมขอตังค์ได้ป่ะ2,000เดี๋ยวผมไปอุ้มเลย
ก็ลองคุยดู
โอ้ย
อยากคุยอยากให้
เอาเรื่องจัด
รักเขา
อะไรนะ
ป้ามานี่ป้ามานี่
คือใครอ่ะ
ไปบอกแล้วค่ะ
ป้ามานี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ป้ามานี่
พี่
ชมรมคนยากจน
ดิกชอบ
ป้า
รูปอะไรอะคะ
คือใครอ่ะ
ป้า
อ่า
มานี่มานี่
มาไหนอะอุ้มมาดิ
เกลทำเสียงไม่ได้จะทำเสียงแล้วคนรู้จักแน่
กู
เจ๊เจ๊เป็นใครอ่ะ
เจ๊ตุ่มเจ๊ตุ่ม
เจ๊เจ๊ชื่ออะไรอ่ะ
คนนี้เหรอ
ไม่ได้ว่ะหนูไม่ปลอมเสียงไม่คุกก็รู้
จนคนจนจนแต่รวยน้ำใจ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เจ๊จะอุ๊ยโทษครับเจ๊
เอ้าพี่ดิ๊ก
อ้าวเชี่ยละ ขอโทษครับ มัว
เออก็แค่นั้นแหละ
โอเค เจ๊ ขอโทษ
ฮัลโหล
ใครเนี่ย
ที่ส่งน้ำหนัก
เขาคือใครอ่ะ
เออ
หน้าเขาคุ้นจัดเลยวะ <laughs> คอตกเลย เจ๊พอจะมีรถไหมอ่ะเจ๊อยู่ในนี้บอกผมยืมไปทำงานได้ไหมคือแบบผมอยากได้โทรศัพท์กันอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้โอ้โอ้ ขอโทษนะฮะขอโทษนะครับ
ฮัลโหล เหมือนผู้ชายเลย ให้เหรอไม่ได้ไม่จำเสียงนี้ไม่ได้
รูปหัว
โอ้ยชิตเตอร์
ไม่ดูอ่ะดิ
เชฟครับ นี่เชฟมาแล้วเนี่ย
เชฟ
นี่คุณเลี้ยงข้าวผมหน่อยดีกันนะ
ไอ้มึงสั่งอะไร
สั่งอะไรใครสั่งอะไรอ่ะ
ใครสั่งข้าว
ไอ้มั่ง
งั้นปินโต
เหมือนเดิม
เท่าไหร่ครับ
ปินโตไม่มีแล้ว
มีอะไรมั่งอ่ะ
ทำเลยค่ะ อยู่เลยค่ะ
3150
ถูกเลยค่ะ
เนี่ยเจ๊สั่งเลยเนี่ย บอกเลยเนี่ยเชฟ
มีอะไรขายมั่งครับ
คนไหนอยู่ไหนครับ
โอเค
เจ๊มากอดตัวผมอย่างเงี้ย คือใครอ่ะ เจ๊พูดหน่อยดิผมยังไม่ได้ยินเสียงเจ๊เลยอ่ะ
เกเร
พูดเลยดิเจ๊
คุณครับคุณพูดได้ไหมฮะ
คุณครับ
ไม่ใช่
คุณครับพูดได้ไหมครับ
พูดได้
ไปก่อนนะไปก่อนนะทุกคน
จะพอใจกันหรือเปล่า
ไม่ไปไหนวะ
ไปนอนไปบินแล้ว
มีตังค์ไหม มูลตาขาวมูลไม่ใช่ทรงผมนี้ มากระลอง อยากลองเอาเจตเตอร์ไปจกปูนหน่อยใส่ยืมเขาไปจกปูนมา
เออยืมมาดิ
สักรอบตรงนี้อย่างเงี้ย
ขอกล่องซ่อมเขาด้วย
ของซ่อมไม่มีมึงเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูโทรหา พี่ดำให้ไว้ว่าพี่ดำอ่ะแม่ง ผมอ่ะ
ช่วยพี่ดิ๊กยืนหัวเราะดิ
ไม่ถ้าคือคุณไม่ตอบผมจะพาคุณไปหาบิดปูนบิดอะไรแล้วเนี่ย ไปแม่งเยอะๆเลยไปช่วยกูหน่อยดิ
ลงไปต่อยแม่งเลย
เออเนี่ยบิดปูนถ้าสมมติว่าบิดมาแล้วแบบพวกกูไม่รอดอ่ะ มึงก็รอกันแล้วกูก็จะจอดแล้วก็นัวแม่งเลย แล้วยังไงก็ต้องขับตามมอไซค์อยู่แล้วอ่ะ
ไม่แต่ว่าผมแต่งหน้าที่นี่ดีมากเลยผมชอบ
เออมันแต่งเฮียก็ช่างแม่งไอสัตว์คือกูจะบิดโทรศัพท์ให้หมดเลย
หน้าตาผมดีขึ้นปะ
ไหนวะ ไงต่อ มึงฉีดโบท็อกมาปะเนี่ย
ใช่พี่หล่อปะ
เลื่อยชัวร์นะเพื่อน
แต่รถผมไม่มีอะให้ผมไปที่ไหน ไอ้บ้ามึงก็อยู่ไม่นิ่งเนาะไอ้ขี้อ่ะ
นี่ขับรถที่เก่งที่สุดในมีจีมาสยามพี่ คืออะไรวะ
ก็กูเดี๋ยวกูไอ้ใส่ไปจกปูนไงบอกว่าเอาตัวตึงขับรถมาให้แล้วไง
ไอ้กระหล่ำปะกระหล่ำปะ
กูต้องเปิดโปงตัวกูแล้วใช่ไหมเนี่ย
แสงนะมึงจะได้แบบขับ R2 วิ่ง250อ่ะ เลี้ยวโคตรดีกูบอกเลยR32มึงเนี้ยเลี้ยวโคตรดีกูบอกเลยคันละ1.5 ล้าน
มันจูนดีหรือเปล่าผมว่า
เฮ้ยแล้วเจ๊ตุ่มคุยยังเจ๊ตุ่มพูดบ้างยัง
ยังเลย
เจ๊ตุ่มยังไม่พูดอีกเหรอ
เออ
เจ๊ตุ่มใบแดกแล้วมั้ง
อยากรู้ว่าเขาคือใครอ่ะ สวัสดีครับ
ไฟแดก
เจ๊ตุ่มเจ๊ตุ่มก็คือเจ๊ตุ่ม แต่คือถ้าถอดหน้ากากมาคือรู้เลยนะถ้าถอดหน้ากากมาคือรู้เลยรู้จักเลย
มูล เชื่อดิว่าเป็นมูล
ไม่ใช่มูลไม่ใช่ตาแบบนี้
คิดดีๆสีผมสีผมสีผม
โอ้ยมากระลอง
คิดดี
เจ๊วันกูวะเนี่ย
ๆอ่ะก็ไม่แน่
ฮะ โอ้ยไอ้เหี้ยกูพูดอะไรไปบ้างเนี่ย เตรียมคอขาดเลย
ไปซื้อพานธูปเทียนมายัง
ทำไมวะ
เมื่อกี้เขาส่งข้อความหาผมแล้วนะ
ว่า
เขาบอกว่าตอเก่งมาก
โอ้ยชิบหายแล้ว
ใครอ่ะใครต้ออ่ะไปดิ
เจวันแน่นอน
ซื้อพานธูปเทียนมายัง
ไม่ถามหน่อยว่า
ไปดิไหนอะ ไปดิไหนอะ
ไม่
พานธูปเทียนมายัง
ถามหน่อยว่าเจวันมี
เอามาขอขมา
มีไหม
แต่กูอยากรู้ว่าเขาคือใคร
ไม่เจวันมีเวลิสอยู่เมืองนี้ไหม
ไม่มี
ถ้าใครเขาจะไปบอกเออ
เออ
แล้วไอซีนไปไหนเนี่ย
งี้กูหลอนเลยวะกูโลก
ไอซีนไปไหนอะ
พาอีมีไปใครเครียดอยู่
อ๋ออีเมล
เม
เฮ้ยไปผับปะไปผับกันปะ
ไปครับ
ทำอะไรวะ
เฮ้ยสาวเยอะ
ใครเครียด
อ๋อแหมมีแต่คนรักครอบครัวเชี่ยตรงเนี้ยเบื่อว่ะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเจ๊ไหวเปล่า
เขาโชว์เฟกใส่กูด้วย
เจ๊ไหวเปล่า เจ๊ขออีกทีดิ
ครับ
กล้ามใหญ่มากเลยนะกล้ามใหญ่แบบไก่ย่างเลยอะ
ซอยเบานั่นซอยเบาผมได้ยินได้ปะครับ
นี่ดูเป็นไงแค่ท่าก็แบบว่ามาดิมึงก็มาดิเออมึงก็มาดิ
โอเค
เชือดคอยดู
คือแบบ
ผมไปละ
เมื่อก่อนก่อนขายโอ่งอะเป็นโจรมาก่อน
จริงเหรอ
ใช่ขโมยโอ่ง แล้วก็เอาโอ่งมาขาย
ที่เขารูดที่คอคืออะไรอ่ะ
คือเขาบอกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู ใช่เพราะเขาเป็นไก่เองเป็นลิง
เฮ้ย คุณมายึกยัก
ถ้าขโมยมอเตอร์ไซค์ใครมาวะน่ะ
ยังไม่ได้ขายหมูเลย